ก่อนจะถึงวันวิสาขบูชาหลังวันวิสาขบูชา เนี่ยระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เราอย่าเอาอารมณ์อย่าเอาใจของเราไปเกาะเกี่ยวกับเรื่องภายนอกเลยเรื่องร้อนๆโอ้โหมันเยอะแยะไปหมดเลยทั้งเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บเรื่องของสงครามเรื่องของ ข่าวสาร อะไรสารพัดอะมันร้อนไปหมด ดังนั้นเนี่ยเราทิ้งข่าวสารอะไรทั้งหลายเหล่านั้นให้หมดเลยแล้วก็เอาใจของเราเนี่ยมานึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้าบรมศาสดาของเรา เป็นอารมณ์ให้ใจของเราเนี่ยเห็นพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาอยู่ในใจของเราเนี่ยไม่ให้ใจเราคลาดเคลื่อนจากพระองค์เลยเห็นอย่างสบายๆเห็นพระองค์ประทับอยู่ในศูนย์กลางกายอยู่ในกลางใจอยู่ในกลางตัวของเราอย่างเนี้ยไปที่ไหนจะทำมาหากินจะพูดจะคุยจะทำอะไรก็ตามก็เห็นพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อย่างนี้ ที่เชิญชวนพวกเราระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ก็เพราะว่า ในเรื่องนี้นั่นมีปรากฏอยู่ใน พระไตรปิฎกเล่มที่22สุตตันตปิฎกเล่มที่14นะอังคุตตรนิกายปัญจกะ สักกนิบาตในเรื่องของมหานามสูตร สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนิโครธารามใกล้กรุงกบิลพัสแคว้นสักกะ ครั้งนั้นแลพระเจ้าสักยะพระนามว่ามหานามะ ได้เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อริยสาวกผู้ได้บรรลุผลรู้ชัดพระศาสนาแล้วย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมชนิดไหนเป็นส่วนมากพระเจ้าข้า คือพระเจ้ามหานามะเนี่ย ก็เป็นพระญาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ เกิดความสงสัย ว่าเอ๊ะ พุทธสาวกหรือชาวพุทธที่ท่านได้ บรรลุมรรคผลกันเนี่ยหรือบรรลุโสดาบันสกิทาคาอนาคา หรือผู้ที่ เข้าใจพระพุทธศาสนา อยู่ด้วย ธรรมชนิดไหนกันเป็นส่วนใหญ่ พูดง่ายว่าปฏิบัติธรรมข้อไหนกันเป็นหลัก อันนี้พวกเราก็น่าสนใจนะว่าเราในฐานะที่เป็นชาวพุทธเนี่ย เราปฏิบัติธรรมข้อไหนเป็นตัวหลัก บางคนก็บอกโอ้โยมทำทานเป็นข้อหลักเลยไม่เคยขาดบางคนก็บอกโอ้ข้าพเจ้ารักษาศีลไม่เคยขาดข้าพเจ้าบางคนก็บอกว่าข้าพเจ้าเจริญภาวนานั่งสมาธิสวดมนต์ไม่เคยขาด แต่พระพุทธเจ้าจะตอบพระเจ้ามหานามะนี้ว่าอย่างไรว่า อริยสาวกผู้ที่บรรลุผลแล้ว นะหรือเข้าถึงสภาวะธรรมที่ละเอียดลึกซึ้งเนี่ย ท่านอยู่กันด้วยวิหารธรรมชนิดไหนคือปฏิบัติธรรมหรือสภาวะใจของท่านนั้นเกาะเกี่ยวอยู่ในธรรมข้อไหนหมวดไหนเป็นหลัก พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนมหานามะอริยสาวกผู้ได้บรรลุผลรู้ชัดพระศาสนาแล้วย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมากคือ อริยสาวกในพระศาสนานี้ย่อมระลึกถึงพระตถาคตเนืองๆว่า แม้เพราะเหตุนี้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบทรงถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะเสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกธรรม ดูก่อนมหานามะสมัยใดอริยสาวกย่อมระลึกถึงพระตถาคตเนืองๆสมัยนั้นจิตของอริยสาวกนั้นย่อมไม่ถูกราคะกุ้มรุม ไม่ถูกโทสะกุ้มรุมไม่ถูกโมหะกุ้มรุมย่อมเป็นจิตดำเนินไปตรงทีเดียว ก็อริยสาวกผู้มีจิตดำเนินไปตรงเพราะปรารภพระตถาคต ย่อมได้ความซาบซึ้งอรรถย่อมได้ความซาบซึ้งธรรมย่อมได้ความปราโมทย์อันประกอบด้วยธรรมเมื่อปราโมทย์แล้วย่อมเกิดปิติเมื่อมีใจประกอบด้วยปิติกายย่อมสงบผู้มีกายสงบแล้วย่อมเสวยสุขเมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่นดูก่อนมหานามะนี้อาตมาภาพกล่าวว่าอริยสาวกเป็นผู้ถึงความสงบเรียบร้อยอยู่ในเมื่อหมู่สัตว์ยังไม่สงบเรียบร้อย เป็นผู้ไม่มีความพยาบาทอยู่ในเมื่อหมู่สัตว์ยังมีความพยาบาทเป็นผู้ถึงพร้อม กระแสธรรมย่อมเจริญพุทธานุสติ นี่ชัดเจนเลยว่าอริยสาวกหรือผู้ปฏิบัติธรรมหรือชาวพุทธเราที่เข้าใจเรื่องพระศาสนาเนี่ยก็จะพากันเจริญพุทธานุสติระลึกนึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่แปลไปเมื่อกี้ก็คือบทอะไรล่ะบทอิติปิโสนะอิติปิโสที่พวกเราได้สวดกันนั่นแหละ แม้เพราะเหตุนี้เพราะเหตุนี้เนี่ย ดังนั้นถ้าหากว่า บุคคลผู้เข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้าเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเป็นชาวพุทธเนี่ยก็จะเจริญพุทธานุสติกันอยู่เนืองๆ การเจริญพุทธานุสติ ถ้าในหลักปฏิบัติแบบ หลวงปู่สอนพวกเราก็คือ นึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ เนี่ยอย่าให้ใจของเราคลาดเคลื่อนจากพระพุทธเจ้าเลยเห็นพระองค์ประทับนั่งอยู่ในกลางกายในกลางใจของเราหันหน้าไปตับตัวของเราให้ใจเรานิ่งอยู่กับพระพุทธเจ้าอย่างนี้ไงนี่ก็เรียกเจริญพุทธานุสติเราจะภาวนาสัมมาอรหังจะภาวนา พุทโธจะภาวนาอะไรก็ตามนั่นก็เป็นการระลึกนึกถึงคุณของพระองค์ นี่ อันนี้ยกตัวอย่างมาเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญพุทธานุสตินะมันก็จะมีธรรมานุสติมีสังฆานุสติมีจาคานุสติมีศีลานุสติก็ว่ากันไปแต่ ในเทศกาลวันวิสาขบูชานี้ก็อยากจะเชิญชวนพวกเราได้เจริญพุทธานุสติเพราะอะไรเพราะถ้าใจของเราอยู่กับพระพุทธเจ้า ใจของเราก็จะเกิดความปีติปราโมทย์เนี่ย มีความสุขใจเรายิ่งใจเราสงบละเอียดลึกซึ้งก็เวลาฟังธรรมมันเข้าใจอัดได้ง่ายเข้าใจธรรม มีความ ใจมันเกิดปลื้มปิติพอใจเกิดความปลื้มปิติแม้กายสงบพอกายสงบ มันก็จะมีความสุขเกิดขึ้นพอความสุขเกิดขึ้นจิตมันก็จะตั้งมั่นนี่มันก็จะเป็นขั้นตอนขั้นตอน นี่แค่เจริญพุทธานุสตินะนึกถึงพระพุทธเจ้าเราจะคิดว่ามันไม่เห็นผลอะไรนะมันมีพลานุภาพมีอานิสงส์ ซึ่งตัวอย่างนี้เนี่ยว่าเอ๊ะแล้ว อริยสาวกหรือผู้ที่รู้ธรรมรู้ผู้เข้าใจธรรมเนี่ยท่าน เจริญพุทธานุสติระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้ากันขนาดไหน ในเรื่องนี้มีปรากฏอยู่ในสังยุตตนิกายสถาทวรรคนะธนัญชนีสูตรว่าด้วยธนัญชานีพรามณี ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเวฬุวันสถานที่ให้เหยื่อกระแตเขตกรุงราชคฤห์สมัยนั้นนางพรามณีชื่อธนัญชานี ของพราหมณ์ภารทวาชโครธคนหนึ่งเป็นผู้เลื่อมใสอย่างยิ่งในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ครั้นนางธนัญชานีพรามณีกำลังนำพัดเข้าไปเพื่อพราหมณ์ภารทวาชโคตรก้าวเท้าพลาดจึงเปล่งอุทาน3 ครั้งว่า นี่ไง คือใจนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลน นะ พอเกิดการ พลั้งพลาดหรือเผลอหรือ เขาเรียกว่าสะดุดอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็จะพูด นอบน้อมพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เลย ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พูดง่ายว่า พอสะดุดปุ๊บ นะสะดุดเซจะล้มอย่างเงี้ยตกใจ ก็กล่าวนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธเจ้าสามจบนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยสามจบเพราะนั้นท่านใดก็ตามนี่ถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่เนืองๆเนี่ย เวลาเราตกใจอะไรมันก็ต้องอย่างนี้นี่นะโมตัสสะภะคะวะโตดิหรือว่าสัมมาอะระหังหรืออะไรเงี้ยหรือพุทโธอย่างนี้สินะไม่ใช่ว่ายวิทอะไรกันต่างว่ากันไปเรื่อยเนี่ยบางคน ใจคุ้นอยู่กับคำหยาบก็พูดแต่คำหยาบไปเลยอย่างนี้ไม่ใช่ แต่เนี่ยนางมีใจอยู่กับพระรัตนตรัยมีใจนอบน้อมกับพระพุทธเจ้า จะตกอกตกใจจะ ก้าวเท้าพลาดอะไรยังไงก็ตามก็จะพูดนอบน้อม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แต่พราหมณ์เนี่ย สามีนะ ไม่พอใจ เมื่อนางธนัญชานีพรามณีกล่าวอย่างนี้แล้วพราหมณ์ภารทวาชโครธได้กล่าวกับนางธนัญชานีพรามณีดังนี้ว่าก็หญิงถ่อยคนนี้กล่าวคุณของสมณะโล้นอย่างนี้อย่างนี้ไม่ว่าในที่ไหนๆ หญิงถ่อยบัดนี้เราจักยกวาทะของพระศาสดานั้นของเจ้าบ้างละ นางธนัญชานีพรามณีกล่าวว่าพราหมณ์ฉันยังไม่เห็นบุคคลผู้จะพึงยกวาทะของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นในโลก พร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดามนุษย์ท่านจงไปเถิดไปแล้วก็จักรู้เอง คือพราหมณ์เนี่ย ไม่พอใจ พอได้ยินคำกล่าวถึง การสรรเสริญคือเขามีความเชื่อคนละความเชื่อไง สามีเนี่ยไม่พอใจภรรยาที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนา ไม่พอใจก็รู้สึกว่าโอ้โห เห็นไปที่ไหนที่ไหนก็มีแต่สวดมนต์พรรณนาคุณถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าดีแค่ไหนขนาดไหนเชียวเนี่ยเราจะต้องไปโต้วาทะสักหน่อยอะไรประมาณนี้ไง นางธนัญชานีก็บอกโอ้ยเราไม่เคยเห็นเลยใครจะมามีสติปัญญาต่อสู้นะ มีการโต้วาทะสู้กับพระพุทธเจ้าได้เชิญเลยเชิญนี่ก็คือเชิญชวนให้กับตาพราหมณ์นั้นนะเดินทางไปหาพระพุทธเจ้า ครั้งนั้นพราหมณ์ภารทวาชโคตโกรธไม่พอใจจึงเข้าไปหาพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่เบินเฮิงใจพอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้วนั่งณที่สมควรได้กล่าวกับพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่าบุคคลกำจัดอะไรจึงได้อยู่เป็นสุข กำจัดอะไรได้จึงไม่เศร้าโศก ข้าแต่พระโคดมพระองค์ทรงพอพระทัยการกำจัดธรรมอย่างหนึ่งคืออะไรคือไปถึงปั๊บเนี่ย ก็เข้าไปเลยเหมือนว่าไปท้าทายไปถามพระพุทธเจ้าเลยบุคคลกำจัดอะไรได้จึงอยู่เป็นสุข กำจัดอะไรได้จึงไม่เศร้าโศก แล้วก็ถามพระพุทธเจ้าว่าพระองค์พอพระทัยธรรมอย่างหนึ่งคืออะไรนี่เขาถามมา3ข้อนะ อย่างที่เคยอธิบายไปแล้วพระพุทธเจ้าของเรานี่พระองค์เป็นผู้ที่จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์รู้อัธยาศัยรู้เลยว่าเขามาในแนวนี้แล้วก็จะต้องแสดงธรรมอย่างไรให้เขาสงบให้เขาเย็นให้เขา เข้าถึงธรรมได้ พระองค์ก็ตรัสตอบอย่างนี้เลย พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าบุคคลกำจัดความโกรธได้จึงอยู่เป็นสุขเพราะเขาโกรธมานี่เขาถามมาด้วยความโกรธ ก็เลยย้อนสอนไปว่าเนี่ยบุคคลกำจัดความโกรธได้จึงอยู่เป็นสุขกำจัดความโกรธได้จึงไม่เศร้าโศก พราหมณ์พระอริยะทั้งหลายสรรเสริญการกำจัดความโกรธซึ่งมีรากเป็นพิษมียอดหวาน เพราะบุคคลกำจัดความโกรธนั้นได้แล้วจึงไม่เศร้าโศก ที่ท่านพูดอย่างนี้ก็เพราะว่า ความโกรธเนี่ย ที่ท่านบอกมีรากเป็นพิษมียอดหวาน ก็มันเหมือน มันอยู่ ในรากของมันน่ะมันเหมือนไอ้ความโกรธเนี่ยมันมีพิษร้ายเผาใจของเราอยู่ เหมือนต้นไม้ที่มันมีรากเป็นพิษอะนะดูแล้วโอ้โหดูดอกมันสวยดูผลไม้มันสวยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อรากมันเป็นพิษ มันก็จะส่งผลออกมา ที่ยอดที่ผลของมัน ก็เหมือนกันถ้าคนเราเนี่ยโอ้โหไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ไม่ควบคุมความโกรธได้ ดูแล้วมันเหมือนสะใจแต่ที่ไหนได้มันก่อเวร มันฆ่ากันไปทะเลาะกันไปตบตีกันไปตบตีกันมาเนี่ยเป็นเวรผูกกันไปข้ามภพข้ามชาติโอ้มากมายก่ายกองมันพิษนะมันก็ค่อยซึมเข้าไปเรื่อยซึมเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยก็ผูกพันกันไป ท่านจึงบอกว่าบุคคลกำจัดความโกรธนั้นแล้วจึงไม่เศร้าโศก เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วพราหมณ์ ภารทวาชโครธได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์พระโคดมผู้เจริญ พระภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนักข้าแต่พระโคดมผู้เจริญพระภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก พระโคดมผู้เจริญทรงประกาศธรรมโดยปริยายเป็นอันมากเปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือตามประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่าคนมีตาดีจักเห็นรูปได้ฉะนั้นข้าพระองค์นี้ขอถึงพระโคดมผู้เจริญพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอข้าพระองค์พึงได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระโคดมผู้เจริญเถิดโอ้พระพุทธเจ้าตรัสถูกใจชั่วนี่ ความโกรธมันหยุดเลย นะพอหยุดชั่วก็เกิดความศรัทธาขึ้นมาเลยโอ้โห พระพุทธเจ้ารู้สภาวะใจของเรารู้อารมณ์ของเราได้ยังไง ก็ ใจเปิดพอใจเปิดก็ขอบวช ในสำนัก ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พราหมณ์ท้าวภารทวาชโครธได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคแล้วอันหนึ่งท่านพระภารทวาชะอุปสมบทแล้วไม่นานหลีกออกไปอยู่คนเดียวไม่ประมาทมีความเพียรอุทิศกายและใจอยู่ไม่นานนักก็ทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์ยอดเยี่ยมอันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ที่เหล่ากุลบุตรออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบันรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป อันหนึ่งท่านภารทวาชะได้เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย ดูดิจากที่มีความโกรธจากที่ ได้ยินได้ฟังคำ ที่นางพราหมณ์ได้กล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้ากล่าวนอบน้อมพระพุทธเจ้าไม่พอใจแต่พอได้มาสนทนาธรรมมาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ก็สามารถที่จะแปรเปลี่ยนตนเอง มาเป็นพระภิกษุแล้วก็ได้เป็นพระอรหันต์ในพระพุทธศาสนา